สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอารียาพระเครื่องนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 103 นะครับ ประจำวันที่ 11 เดือนสิงหาคม 2568 นะครับ วันนี้มาเปิดในราคา 400 บาททุกรายการนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร 0928300049 หรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับ หรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม ก็สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับพี่วันนี้ 400 บาททุกรายการยาวๆราคาเดียวเลยนะครับ ส่งฟรีมีปลายทางนะครับ รายการที่1นะครับ รายการที่1นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับเลี่ยมกรอบลงยานะครับผม รายการที่1นะครับ เหรียญหลวงพ่อทานะครับเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก รายการต่อไปรายการที่2เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้ออันปาก้านะครับด้านหลังเป็นอาจารย์ทิม รายการที่2นะครับรายการนี้เลี่ยมกรอบฝังเพชรนะครับ รายการต่อไปรายการที่3เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะครับพี่ เลี่ยมกันน้ำพิมพ์2หน้านะครับ รายการที่3นะครับผม พิมพ์2หน้า รายการต่อไปรายการที่4นะครับหลวงพ่อเงินคอแอลปี15นะครับ รายการที่4นะครับรายการนี้หลวงพ่อเงินคอแอล15เลี่ยมกันน้ำ3ห่วง รายการต่อไปรายการที่5นะครับเป็นพระมเหสวนนะครับ รายการที่5นะครับผม รายการต่อไปรายการที่6นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รายการที่6 400 บาททุกรายการเลยนะครับพี่400 บาททุกรายการนะครับส่งฟรีมีปลายทาง รายการต่อไปรายการที่7นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค รายการที่7นะครับ รายการต่อไปรายการที่8นะครับอันนี้เป็นหล่อโบราณไม่ทราบที่นะครับพี่ เลี่ยมกันน้ำรายการที่8นะครับ ไม่ทราบที่นะครับพี่ รายการต่อไปรายการที่9นะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับรายการที่9 รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ รายการที่9รายการต่อไปรายการที่10นะครับอันนี้เป็น หล่อโบราณไม่ทราบที่นะครับ รายการที่10รายการต่อไปรายการที่11นะครับ ไม่ทราบที่นะครับพี่ รายการที่11รายการต่อไปรายการที่12เป็นรูปภาพนะครับหลวงปู่ดู่วัดสแก ด้านหลังเป็นตะกรุดเงินทองนาคนะครับพี่ รายการที่12นะครับ รายการต่อไปรายการที่13นะครับเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะครับ แจกทานนะครับพี่รายการที่13ที่ระลึกวางศิลาฤกษ์นะครับศาลาการประเรียน วัดละหารไร่ระยองนะครับ รายการต่อไปรายการที่14รายการที่14นะครับเป็นเหรียญปีเถาะนะครับ ปี2530พระพรหมสี่หน้า ต่อโค้ดราหูอมจันทร์ตรงนี้นะครับนี่ครับพี่ รายการที่14รายการต่อไปรายการที่15เสมา8รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองปี18นะครับรายการที่15รายการต่อไปรายการที่16นะครับเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิม เหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับไตรมาส18รายการที่16รายการต่อไปรายการที่17นะครับเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมอีก1เหรียญครับรายการที่17นะครับ รายการต่อไปรายการที่18เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธปี12รายการที่18นะครับ รายการต่อไปรายการที่19นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับโหสวยคมมากนะพี่นะ รายการที่19 2510นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่20รายการที่20เป็นเหรียญหยดน้ำนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองรายการที่20 รายการต่อไปรายการที่21นะครับเหรียญเจริญพรล่างนะครับหลวงปู่ทิมปี17รายการที่21นะครับต่อโค้ด number 33รายการต่อไปรายการที่22อันนี้เป็นเจริญพรบนนะครับปี17รายการที่22นะครับ รายการต่อไปรายการที่23เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับปี03รายการที่23นะครับ รายการต่อไปรายการที่24เหรียญปี2524นะครับพี่รายการที่24อันนี้ ไม่แน่ใจเป็นหลวงพ่อกันหรือเปล่านะพี่นะ รายการต่อไปรายการที่25นะครับเหรียญปีเถาะอีก1เหรียญครับ องค์นี้ไม่มีโค้ดนะพี่นะองค์เมื่อกี้มีโค้ดราหูอมจันทร์นะครับองค์นี้ไม่มี รายการที่25รายการต่อไปรายการที่26เหรียญหลวงปู่รอดนะครับผม หลวงพ่อพรหมสอนนะครับหลวงปู่รอดโหคมมากนะครับพี่สวยคมมากนี่ครับ รายการที่26รายการต่อไปรายการที่27เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ รายการที่27รายการต่อไปรายการที่28เหรียญเสียนโตรุ่นแรกหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับรายการที่28รายการต่อไปรายการที่29เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน2470นะครับ รายการต่อไปรายการที่30นะครับ เหรียญหลวงพ่อพรม นะครับเหรียญหลวงพ่อพรม รายการที่30คมจริงนะพี่นะดูครับด้านหลังเป็นเส้นสายฝนขึ้นเต็มเลยนะครับพี่ ชัดเจนเลยนะครับนี่ครับดูใบหน้าสวยงาม รายการที่30รายการนี้รายการสุดท้ายนะครับพี่ 30 รายการนะครับพี่วันนี้ 400 บาททุกรายการราคาเดียวเลยครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ 0928300049 หรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบพระคุณครับ